เนี่ยต้มเสร็จแล้วสุกแล้วเป็นแบบนี้นะคะแซ่นอกไว้กิน เห็นบ่ใส่บักนาวเข้าไปเห็ดมันสีขาวจั๊วะเลยนะมาพี่น้องมากินลาบน้ำข่อยไปนะข่อยก็บ่ยากดอกเห็ดที่เฮาต้มเอาไว้นี่ละเห็ดที่เฮาต้มเอาไว้นี่เนาะสวัสดีตอนสายๆค่ะพี่น้อง อันมาบัดนี้ เมนูเห็ดของข่อยเด้อบัดนี้ ตอนแรกข่อยสิต้มยำบัดนี้ข่อยบ่มีเครื่องอุปกรณ์เนาะเฮาก็ต้องเปลี่ยนโหมดในการทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดอ่าเมนูหยังบัดติมาดูกันเลยว่าข่อยสิเฮ็ดอิหยังนะข่อยสิเฮ็ดลาบค่ะ จัดไปผงลาบเด้อข่อยใส่วิธีเฮ็ดผงลาบเอาแบบนี้ล่ะโอเคค่ะมาเบิ่งกันเลย สูตรข่อยก็ง่ายๆกับผงลาบนี่ล่ะค่ะใส่ลงไปใส่ผงลาบลงไปข่อยก็อันผงลาบมันสิเปรี้ยวหน่อยนึงแหล้วเนาะเราก็ใส่บักนาวน้อยๆๆบ่ต้องเยอะแบบนี้ล่ะแล้วก็ใส่ผักลงไปผักมีหยังก็ใส่ลงไป <laughs> ตามนั้นล่ะพี่น้องเหยาะน้ำปลาลงไปหน่อยนึงโอ้แซ่บบัดนะคนอืมแซ่บคักแซ่บแน่บัดนี้ลาบเห็ดพี่น้องนะสุดยอดว่ะชิมค่ะชิมตอนเห็ดเนี่ยนะอืมแซ่บหลายพี่น้องโอ้ครับแซ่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 บห่อข้าวกันเด้อบัดนี้ห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงานเด้อกินซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ โอ้ย ลูกสาวข่อยก็ได้หึเสร็จแล้วค่ะ ลาบเห็ด ไปกินกันเลย ไปลุยเลยบัดนี้ คลิปนี้ก็ซับนี่แหละเด้อ ลาบเห็ดเก็บมาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดกินตัว See you.
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.